สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วทำเองกินเองกับแม่มิวนะคะ วันนี้จะชวนมาทำเมนูข้าวพองมาร์ชแมลโลว์แบบง่ายๆ เมนูนี้มีเพื่อนๆคอมเมนต์กันเข้ามาอยากให้แม่มิวทำนะคะทำออกมาแล้วกรอบอร่อยมากๆเลย ใครชอบเดี๋ยวต้องมาทำด้วยกันนะคะ ที่สำคัญเลยใครที่ยังไม่ได้กดติดตามแม่มิวก็อย่าลืมไปกดติดตามกดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของแม่มิวกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบกันเลยง่ายๆ วันนี้ใช้แค่สามอย่างนะคะ ก็จะมีเนยเค็มหาซื้อได้ในเซเว่นเลยค่ะ ตามด้วยมาร์ชแมลโลว์แบบนี้ไปหาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าแล้วก็ออนไลน์นะคะ อย่างที่สามก็จะเป็นข้าวพองแบบที่ทำสำเร็จมาเรียบร้อย วันนี้แม่มิ้วใช้แบบที่เคลือบโกโก้ อันนี้ไปหาซื้อได้ตามห้างแล้วก็ออนไลน์เหมือนกันนะ เตรียมวัตถุดิบเสร็จแล้วนะคะ อย่างต่อไปที่ต้องเตรียมก็คือถาดที่จะใช้ใส่ตัวเนื้อขนมข้าวพองนะคะ วันนี้ใช้ถาด หกคูณหก ซึ่งมันเล็กไปนะคะ แนะนำให้ใช้ แปดคูณแปด นะคะ ก็จะใส่เนื้อขนมสูตรนี้ได้ทั้งหมด แล้วก็เนื้อขนมไม่หนาเกินไปนะคะ ให้รองด้วยกระดาษไขแบบนี้สี่ด้านเลยค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นข้าวพองแบบสำเร็จรูป จะเป็นเม็ดๆแบบนี้ อันนี้เป็นแบบที่เคลือบโกโก้ ถ้าไม่เคลือบเม็ดจะสีขาวนะคะ เดี๋ยวรอบหน้าแม่มิ้วจะมาสอนทำตัวข้าวพองนี้นะ ก็รอติดตามกันนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ตั้งหม้อกระทะนะคะ เปิดไฟอ่อนๆนะคะ ใส่เนยเค็มลงไปค่ะ เราจะละลายตัวเนยเค็มก่อนนะคะ ให้ละลายทั้งหมดเลยนะ ถ้าใครไม่มีเนยเค็มใช้มาการีนแทนได้ก็จะหอมไปอีกแบบ แต่ถ้าใช้เป็นเนยสด เนยเค็มแบบนี้จะดีต่อสุขภาพมากกว่านะคะ ก็แล้วแต่สะดวกเลยนะคะ ละลายหมดแล้วนะคะ ก็ใส่มาร์ชเมลโล่ตามลงไปค่ะ มาร์ชเมลโล่ที่แม่มิวซื้อได้วันนี้ก้อนใหญ่ไปหน่อยนึงนะ ถ้าใครหาซื้อได้ก้อนเล็กได้ยิ่งดี เพราะว่ามันจะละลายได้ไวกว่าแบบก้อนใหญ่แบบนี้ค่ะ แล้วก็วันนี้แม่มิวใช้เป็นสองสีจะมีสีชมพูกับสีขาว เพราะฉะนั้นเวลาที่ละลายเสร็จแล้วจะได้ออกเป็นสีชมพูโอรสนะคะ ถ้าใครใช้สีขาวล้วนก็จะได้เป็นเนื้อสีขาวนั่นเองนะคะ นี่เลยนะ จะได้เป็นสีประมาณนี้นะ คนให้ละลายดีแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ปิดไฟค่ะ ปิดไฟแล้วก็ใส่ข้าวพองที่เราเตรียมไว้ลงไป จากนั้นก็คลุกเคล้านะคะ ให้ตัวน้ำมาร์ชเมลโล่กับข้าวพองเข้ากันดีค่ะ จะเห็นว่าจะเหนียวแล้วก็เป็นเยื่อๆนะคะ เป็นเส้นใยเหมือนใยแมงมุมแบบนี้นะคะ ค่อยๆคนผสมนะ จนเข้ากันดีทั้งหมดค่ะ ใครจะทานตอนที่ร้อนๆแบบนี้ก็ได้เลยนะคะ หรือว่าจะนำไปนะเทใส่ถาดพักทิ้งไว้ให้เขาเย็น หรือว่าปั้นเป็นทรงกลมๆก็ได้เลย หรือว่าจะทานแบบนี้ไม่ต้องปั้นก็ได้เลยเหมือนกันนะคะ เอาที่สะดวกเลยนะ วันนี้แม่มิ้วจะทำแบบใส่ถาดสี่เหลี่ยมนะคะ ตักแบ่งออกมาเป็นชิ้นๆสี่เหลี่ยมกับปั้นเป็นทรงกลมนะคะ เรียบร้อยก็ใช้กระดาษไขนะคะ แล้วก็มือค่อยๆกดลงไปแบบนี้ อย่ากดแรงนะคะ ไม่งั้นจะทำให้เนื้อขนมแน่นนะคะ เวลาที่เราทานเนื้อขนมเขาจะแข็งแน่นเกินไปไม่อร่อยนะคะ ก็กดลงไปพอประมาณให้แค่เรียบๆเสมอกัน แล้วก็พักทิ้งไว้ในอุณหภูมิห้องประมาณ สิบห้า นาที หรือว่าใครจะแช่ตู้เย็นก็ประมาณ ห้า นาทีค่ะ อันนี้เป็นเนื้อขนมที่เหลือนะคะ แม่มิ้วจะปั้นเป็นทรงกลมๆไซส์ขนาดพอดีคำนะคะ อันนี้ก็เหมาะกับเด็กๆนะ ทานง่ายๆนะคะ นี่เลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวแม่มิ้วจะชิมตัวเนื้อข้าวพองมาร์ชแมลโลว์นะคะ ฟังความกรอบเอาละกันนะคะ อืม คือกรอบแล้วก็รสหวานกลมกล่อมพอดีหวานมันเค็มนะคะ อร่อยมากๆเลยนะ แนะนำให้ลองทำกันดูนะคะ ทำง่ายๆ ไม่ยุ่งยากเลย แล้วก็เดี๋ยวนี้หาซื้อทานยากแล้วนะคะ ก็ไปทำกินกันเองนะคะ ที่บ้านง่ายๆได้เลยนะคะ อันนี้เป็นแบบที่ใส่ถาดแล้วก็พักทิ้งไว้ข้างนอกให้เขาเย็นประมาณ สิบห้า นาที แล้วก็นำมาตักแบ่งนะคะ เป็นชิ้นสี่เหลี่ยมนะคะ ขนาดไซส์ได้ตามชอบเลย ใช้มือนะคะ กดลงไปนะ วันนี้แม่มิวก็ถือว่าทำได้แน่นไปนิดนึง แล้วก็หนาไปนิดนึงนะ ถ้าใช้ถาดไซส์ใหญ่ขึ้นก็จะได้เนื้อที่บางกว่านี้นะคะ นี้เลยนะคะ เนื้อของเขาจะมีความกรอบความเหนียวหนึบจากตัวน้ำมาร์ชแมลโลว์แล้วก็หวานมันเค็มนะ พอดีอร่อยมากๆ สูตรนี้สามารถที่จะทำกินทำขายได้เลยนะ ยังไงก็ลองไปทำกินกันดู ใครทำได้แบบไหนนะคะ ก็มาเม้นบอกกันนะคะ ที่สำคัญใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แม่มิ้วกันเยอะๆด้วย เดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันใหม่นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ